สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับ ไปดูกันดิเขาทำอะไรกันวันนี้ โอ้ ทำอะไรนี่ ตีป่าครับ เอ๊ โอ้ยฝุ่น อือฝุ่น พี่น้องเรือป่างานเรือป่าครับยี่สิบ เท่าไหร่เนาะยี่สิบกว่าไร่ครับ จากสองคันโอ้แหมฝุ่น ร้อยสามสิบครับผมฮิตาชิคันนี้ ไปดูดิ ก็ทำทำไมทำทรงอะไรยังไง ทำทรงอะไร ไปไปไป ใกล้ๆหน่อยสิ งานรื้อป่าปรับแปลงครับผมอันนี้ก็ ตีป่าไปก็เสร็จแล้วเหลือคนออกครับ เหลือคนออกกำลังตักขยะออกตักไอ้กิ่งไม้ออกครับ งานนี้ ร้อยสามสิบฮิตาชิ คอนเอ่อ control ด้วย ใหม่ลิ้นซิ่งครับผมนี่ ใหม่ลิ้นซิ่งเมื่อก่อนผมก็ขับคันนี้แหละครับนี่ มาดูฝั่งนี้มั่ง ไอ้หนุ่มตีแดนมังกรครับ ไอ้นี่ยักษ์ใหญ่เลยครับผมไอ้ สองร้อยสิบห้า อันนี้ควบคุม control ด้วยอาจารย์ต้นสายเปครับผมหรือเสียต้นเรานั่นเองครับตอนนี้ เปขาดครับเหลือแต่สายครับนี่ เล่นอะไรนี่ฝุ่นท่วมเลยนี่ จะเสร็จไหมนี่นี่หมุนโชว์หนึ่งทีไป ดูที่ เขาเล่นอะไรกัน โอ้ หญ้าเยอะแท้ โอ้ยมาอีกแล้วฝุ่น โจ้เอ้ย อันนี้คือ เคลียร์ลิงเอาขยะเอากิ่งไม้ออกครับยังไม่ได้ให้ระดับปรับ เดี๋ยวรอระดับปรับวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับไอ ขยะเหลืออยู่ประมาณสองสามแถว อืม ว่าจะไปขึ้นกับเขาก็ฝุ่นเยอะจังเลย เกรดเดอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบอะไรเนี่ย ตัวไหนเนี่ย โอ้ยเวงประทัน นี่นี่ ร้อยสี่สิบเค ตู้ดำ อันนี้ควบคุม control โดยผู้ชงครับผม ตัวตึงสอเทพครับ เอ๊ะเขาปรับระบบนั่นเขายังไม่ได้ให้ระดับเลยเนี่ย หรือดันทาง โอ้น่าจะดันทางให้สิบล้อวิ่งไงพี่น้อง เขาทำอะไรเนี่ยเอ้ย เกายากเกายาก เลยนี่ คันแน่จริงนี่ ฝุ่นเยอะขนาดนี้ โอ้เดินมาหาก็หันตูดใส่กันเลย นี่ครับผม พี่กันพี่กันโซลิด ร้อย ร้อยสิบแรงครับตัวนี้ แรงดีจริงๆ มาแล้ว แรงทั้งรถทั้งคนครับตัวนี้ เร็วๆ โอ้ยไอ้ไม่ใส่ ผ้าปิดจมูกบ้างเรา นิ่มครับเสียงนิ่มดีครับแรงดี อันนี้อยู่กับทีมงานสายชลการโยธาครับผม สิบล้อมาแล้ว สามหกศูนย์ โอ้ยร้อนอากาศร้อนจริงๆเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวพาไปดูไอ้ร้อยสามสิบ ตัดหญ้าขึ้นเอสิบล้อครับ ร้อนร้อนอยู่ ใต้ลมฝุ่นก็ฝุ่น เออ อันนี้พี่เบ้าพี่เบ้านะครับนี่โอ้มาขับเองทำไมรถเกลี้ยงดีจังเลย ใหม่น้อยหรือว่าใหม่ลิ้นซิ่งเองครับนี่เออ เฮ้ยปุงกี้ทำไมสีเขียวงั้นล่ะ เออ อันนี้ถอดเออปุงกี้เก่าไปทำครับทะลุครับ เอ้ยห่อน อากาศประเทศไทย พระอาทิตย์เอาน้ำแข็งใสไหมเนาะสักถ้วยเนี่ย ตักยากอยู่นะครับตักยากถ้าคนไม่เคยตักเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากเลยครับ ตักต้นไม้นี่ โอ้ ไปทางไหนกันนำมาแทนเว้ยฝุ่นเนี่ยได้ ตายตาย อืม โอ้ ตักให้มันซิ่งเหมือนลิ้นบ้างดิวะเอ้ย ไปเดี๋ยวมาดูอ่า เสียต้นสายเปย์สักหน่อยครับ ไปใกล้ไม่ได้ครับพี่น้อง ฝุ่นหลายหลาย อืมอ๋อต่อบักไงเลย วันนี้ก็น่าจะเสร็จครับผม สิบล้อวิ่งกี่คันเนาะนี่ประมาณสี่คันหรือเปล่านี่ มุมไหนดีวะ ฝุ่นจังบ่มาหาเนาะ ฝากด้วยครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไอ้หนุ่มรถขุดด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มรถขุดได้มีกำลังใจถ่ายคลิปได้มีแรงถ่ายคลิปนะพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะร้อนแล้ว bye bye ครับผม ร้อนแล้วร้อนแล้ว